你酒店业是服务业的一个，我玩所以除了经经营经营自己的产品、或服务以外，还要组织公司与其他有关的。 เหอจั speaker, ่วเหอเจียวหลิวฮามันเจอโสโยเย้าจั่วเจ้อย่างเตอรชื่อชื่อยินเว่ยจิวตจิวเตียนเย่เตอฟู่ฟานเวยเฟยฉางกวานจี้โหยวจื้อเย่จื้อเจียเว่ยกู้เค่อถีกงเตอ ู้ชื่อชานหยินหยีรือหรือเตึงฟงเมียนเต๋อผู้อู่แย่โยอีปู้เฟินสือเจี้ยนเจียเว่ยกู้เค่อถีกงเต๋อผู้อู่หลูเค่อฝางชิงเจียอยู่หรือ ผู้อู้จิวปาเจียนเชินฝังต่างจิวเตี้ยนเตอร์ู้เหมือนอยู่หินตัวจงเลย่ยฉงต้าเตอรฟ้านเวยหลายขั้นเ可ยอีเฟินางเสียนทิงปู้ปู้เหมือนเหอโฮเชินปู้เหมือน เฉียนทิงปูป้ชื่อเหอกูเค่อจือเจียเจียชูเจียชูเชตอรปู้มันปีหลูเฉียนทิงปู้เตอรเจียต้ยหยัน,นชื่อช้างปู้เตอรทุยเชี่ยวเยี่ยนเต๋งโฮผินปู้ชื่อจือเจ้ากงจ้วนช้าน อีปานเบยโยกลนกูเฮตาเจลตาเตอร์ปู้เหมือนหรูชื่ออู้ปู้เหมือนใช่อู่ปูเหมือนเหยียดกงเฉาพินเหยียดกงเผยชื่นเนนนชิง,ชงชชเปิน่นค้งจื้อกงเฉิงปู้จิงจี้ตังว่ามันเจ้าเต้าฉางถิงเต้าเติด จิวเตียนถึงจีถึงจีจือโยสื่อชิงซื่อชิงจีเหออู้ชินจีศรีธามซิงจีเหมยโยมาโยอาเจ็ดเบอร์หุ่ยเหมยโยนะหนีทิ้งชัวกั้อ่ะอีชิงจีเออชิงจีมาทิงชัวกั้อ่ะอีเอ้อ ซิงจีเต้าชื่อทิงกัวหน้าวิฉันเมอปู้ถีเลิมถีเลยนะจิวเตี้ยนอีปานโตโยซิงจีเตอร์เจ้าปู้กัวอีเออรซิงจีปีเจย่เฉาโยชัวยโยเจอรเลยจิวเตี้ยนเตอร์ตั้งใจจิ้ว ผู้เจ็ดเมื่อถีเลยหน้าชานชิงจีนะชานชิงจีทีปานซื่อโยแต่ทิงฟัวโยเซียกักวเจียหายปู้เหม่ยเชินเมื่อชานชิงเตอห่าวเจออีเชียอีติ่งปะเจอชื่ออีปูเฟินหายโยอ,อีเชียเชินเลย่ยใจ้ จู่ชู่ฟ่านเมียนเตอรฟูเจียกงหนึ่งปีห <c> 比 <oughs> ูเจียนหยานหุ่ยทิงหุ่ยอีทิงเตอร์ยวเจอเชียเตอร์ยิงกายจิ้วชื่อชื่อชิงเตอร์เชินจื้อเข่อหนึ่งชื่ออู้ชิงเตอร์ุ้ยปะล้ปะปู้ ผู้ก้าวแยกจีคลีว่าฝนเสียหายแยกใกล้จีจีอูขันโอ้ด้วยเลสั่ง那一个快者酒店应该是经济型的酒店吧一二型 จีเต๋อปะเคยีเจอ้อหลีเแกเมมไม่เต็ม